สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับเซลล์นุ่นแล้วก็น้องแพทค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ นุ่นจะพามาชมสต็อกรถประจำเดือนสิงหาคมของเต็นท์ไร่เลี่ยมทองกันค่ะ ว่าจะมีรุ่นไหนบ้าง แต่ก่อนจะรับชมนะคะ นุ่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยๆ และโปรโมชั่นดีๆของทางร้านเราค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คันแรกเลยนะคะ
คันนี้นะคะจะเป็น Isuzu D-Max All New นะคะ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
อ่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Honda ซี อาร์ วี ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ ไอ นะคะ ปี ศูนย์เจ็ด คันนี้นะคะเปิดราคาเพียง สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ มาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันนะคะ คันนี้นะคะ Isuzu D-Max รุ่นแคปค่ะ คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด รุ่น L นะคะ ราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ก็คือใส่แม็กจัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ มาค่ะ มาดูคันต่อไปเลยค่ะ คันนี้นะคะ Isuzu All New ปี สองพันสิบสี่ เครื่อง สองพันห้าร้อย ค่ะ สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่ชอบล้อเดิมๆนะคะ ก็คันนี้ก็คือตอบโจทย์เลยนะคะ ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ
ในส่วนของคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Revo Smart นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคันต่อไปกันเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เอส ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
ก็คือราคาดีมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ามาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่น Mitsubishi กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ Mitsubishi Triton จี แอล เอ็กซ์ เครื่อง สองจุดห้า นะคะ คันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เราขายเพียง สี่แสนสามหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ สวยมากๆ สปอร์ตมากๆเลยนะคะรุ่นนี้
คันนี้นี่หล่อสุดๆไปเลยนะคะเนี่ย
มาค่ะ คันนี้นะคะ Mitsubishi Triton ปี สองพันสิบแปด เครื่อง สองพันห้าร้อย จี แอล เอ็กซ์ ค่ะ คันนี้ก็จะเป็นรุ่นแคปเหมือนกันนะคะ คันนี้ราคาเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียง หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับลูกค้าคนไหนที่งบน้อยนะคะ คันนี้ก็คือตอบโจทย์เลยเพราะว่าได้ปีใหม่ด้วยค่ะ มาเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันค่ะ
แล้วเราจะมาไปชมนะคะ คันนี้จะเป็น สี่ ประตูนะคะ คันนี้จะเป็น Isuzu D-Max นะคะ หนึ่งจุดเก้า เอส สี่ ประตูนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จะบอกว่าคันนี้นี่ ออปชั่นให้มาค่อนข้างดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมคันต่อไปค่ะ
และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่กำลังสงสัยว่าอาชีพไหนออกรถได้บ้างนะคะ ที่เต็นท์เราเนี่ยออกได้ทุกอาชีพ เอกสารก็คือไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ไม่ไม่ต้องเดินบัญชีนะคะ ไม่ต้องมีเครดิตสามารถออกรถกับที่เต็นท์เราได้ค่ะ มาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะใส่แม็กจัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ในส่วนของคันนี้
คันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ตัว เอส คันนี้นะคะเราขายเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพั พัน บาทเท่านั้นค่ะ มาเดี๋ยวเราไปดูรุ่นสี่ประตูกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ Isuzu สี่ประตูเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นรุ่นตัว S ราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไซแม็กจะส่งมาให้เรียบร้อยสวยงามเลยนะคะ มาค่ะ คันต่อไปนะคะ Isuzu D-Max ปี สองพันสิบหก นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว L คันนี้ก็คือออปชั่นไฟก็คือค่อนข้างสวยเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบตัวยกสูงเนี่ยก็คือจัดคันนี้ไปได้เลยนะคะ ราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ อ่ามาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่น Toyota กันบ้าง
Toyota คันนี้จะเป็นตัวสูงนะคะ จะเป็น Toyota Revo Prerunner นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ อี คันนี้จะมีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้นะคะ เป็นปี สองพันสิบหก ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
มาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูคันต่อไปเลย
คันนี้นะคะก็จะเป็นตัวสูงเหมือนกัน แต่จะเป็น Isuzu นะคะ Highlander เครื่อง สองจุดห้า แซด วี จี เอส ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
มาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมรุ่นท็อปกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ Isuzu D-Max ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ตัว แซด สี่ประตูตัวสูงนะคะ บอกเลยว่าสำหรับใครนะคะที่ชอบรถที่ออปชั่นครบๆนะคะ แนะนำมาจัดคันนี้เลย คันนี้นะคะเราขายเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ อ่ะ มาดูคันต่อไปนะคะ คันนี้บอกเลยว่าเป็นรุ่นยอดฮิตตลอดกาลนะคะ Isuzu D-Max Super Platinum ปี สองพันสิบ นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะคะ คันนี้เราขายเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเพียง เจ็ดพัน นิดๆเท่านั้นนะคะสำหรับใครนะคะ ที่ชอบรุ่นนี้หรือว่ามองหารุ่นนี้อยู่ต้องรีบแล้วนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยมีเข้ามาไม่บ่อยและขายดีมากเลยนะคะ
และมาในส่วนของคันสุดท้ายนะคะ จะเป็น Toyota หัวเดียวนะคะ คันนี้นี่เครื่องยนต์จะอยู่ที่ สองจุดแปด นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง แถมมีคอกมาให้แล้ว ราคาคันนี้จะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ได้ในราคานี้นี่พร้อมคอกไปใช้งานเลยนะคะ
โอเคค่ะ และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจนะคะ เต็นท์เรานะคะตั้งอยู่ที่สี่แยกไฟแดงท่าเรืออำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ หรือท่านใดนะคะที่ต้องการติดต่อสอบถามนะคะ เดี๋ยวนุ่นก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้เลยนะคะสำหรับวันนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย